ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกได้ สิบสองจุดสองศูนย์ จุด โดยปิดตลาดไปที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ จุด ทั้งนี้เนี่ยก็ยังคงเห็นในส่วนของ volume การซื้อขายที่เข้ามาค่อนข้างหนาแน่น ถ้ามองในส่วนของปัจจัยด้านพื้นฐานเองเนี่ยในส่วนของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบล่าสุดเนี่ยก็ยังคงเห็นเฟดคงอัตราดอกเบี้ย ในระดับต่ำต่อไป แต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของถ้อยแถลง ที่แสดงถึงความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจสหรัฐมากขึ้น โดยระบุว่าจะใช้ความอดกลั้นต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เปลี่ยนจากที่บอกว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำเป็นระยะเวลานานต่อไป ก็ทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดก็หลังเมษาปีหน้า แล้วก็ ในเรื่องของการที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะดูแข็งแกร่งขึ้นก็ดูจะเป็นบวกต่อทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกก็ทำให้ในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคในช่วงเช้านี้เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมาตามตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปที่ปิดไปเมื่อคืนนี้ ขณะที่ในเรื่องของความเชื่อมั่นในภาคธุรกิจของเยอรมนีที่จะมีการรายงานออกมาในช่วงบ่ายเนี่ยคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นก็น่าจะช่วยคลายความวิตกต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจยุโรปได้ในช่วงสั้นๆเหมือนกัน แล้วก็น่าจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปแล้วก็ตลาด ภูมิภาครวมถึงตัวดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราด้วย ขณะที่ในส่วนของการฟื้นตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกเมื่อคืนนี้เนี่ยในส่วนของเบรนท์ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาในระดับ หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งก็น่าจะกลับมาเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของหุ้นกลุ่มพลังงานที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวเมื่อวานนี้ก็วันนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อก็มองเป็นบวกต่อดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเรา ขณะที่การกลับเข้าซื้อหุ้นของกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในช่วงส่งท้ายปีเนี่ยก็มีเข้ามามากขึ้นสะท้อนจาก แรงซื้อสุทธิของนักลงทุนกลุ่มสถาบันที่กลับเข้ามาต่อเนื่องเมื่อวานอีก ห้าพัน กว่า ล้านบาท ขณะที่ในฝั่งของฟิวเจอร์เองเนี่ย ในส่วนของนักลงทุนสถาบันก็ยังเข้าซื้อต่อเนื่องอีก สี่พันห้าร้อย กว่าสัญญา ก็ช่วยลดแรงกดดันจากการขายทำกำไรของนักลงทุนต่างชาติ มองในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งสี่ จึงมีลุ้นจะฟื้นตัวขึ้นไปปิดแก็บบริเวณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้า จุด หลังจากที่เมื่อวานกลับมาปิดเหนือระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุดครั้ง แนะนำหลังจากที่ปิดสถานะ long เดิมไปเมื่อวานในช่วงบ่ายสถานะใหม่ให้เปิด long เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งสี่ ตามไปเมื่อทะลุระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดขึ้นมา มีเป้าหมายทำกำไรในช่วงสั้นๆที่ระดับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้า จุด ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดที่เข้าเปิดสถานะแล้ว สี่ จุด สำหรับในส่วนของ Single Stock Future เมื่อวานยังไม่สามารถเปิดสถานะ Short ไอ ที ดี แซด หนึ่งสี่ วันนี้ก็ให้รอเปิดครั้งที่ระดับ เจ็ดจุดหนึ่งห้า บาท เป้าหมายทำกำไรที่ระดับ หกจุดแปดศูนย์ แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือระดับ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ